สวัสดีครับนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาหาสับหน่อไม้นี่ละนะครับ เป็นหน่อไม้กะของที่นะครับ มันเกิดอยู่ใต้ชายคาเนาะ เฮาต้องจัดการออก บ่นั้นมันสิตำนะครับ ชายคานะครับเนาะ นี่นะครับ รุ่นแบบหน่อละกิโลนะครับเนาะ นะครับ เนี่ยมันเกิดใต้ชายคานะครับเนาะ ชายคาแบบใดนะครับ มันเป็นชายคาของหนูนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ มันเป็นในลักษณะ <laughs> ไผ่ตำนะครับเนาะ เมื่อถืกลมนะครับเนาะ เฮาก็เลยต้องนะครับ จัดการนะครับเนาะ หน่อที่เกิดกลางกอนะครับเนาะ หน่อที่เกิดอยู่ใต้ชายคานะครับ ออกนะครับเนาะ ให้เหลือแต่หน่อที่นะครับ อยู่นอกๆนะครับเนาะ บ่ส่งผลนะครับเนาะ ต่อสิ่งปลูกสร้างนะครับ ของเฮานะครับเนาะ เฮาก็ต้องเอาไว้นะครับเนาะ ไว้เฮ็ดพันธุ์แหน่นะครับเนาะ ไว้ถ้าใส่ลำแหน่นะครับเนาะ อันส่วนที่มันเกิดอยู่ใต้ชายคา เฮาก็สับออกเนาะ ไปขายนะครับเนาะ หรือแจกพี่แจกน้องเนาะ สำหรับหน่อใดที่เกิดสูงๆนะครับเนาะ ผมก็จะจ่งไว้เนาะครับแน่ จ่งไว้ถ้าใส่ลำ หรือนะครับเนาะ จ่งไว้ถ้านะครับ ตอนกิ่งนะครับเนาะ เบิ่งลำนี่นะครับเนาะ ประมาณเกือบ 4 นิ้วเนาะ น่าจะ 3 นิ้วกว่าๆเนาะ นะครับเนาะ ลูกเขากำลังเกิดนะครับ หน่อใหม่กำลังเกิดนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ กะนะครับเนาะ สับหลายนะครับเนาะ เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีนะครับ แต่ละกอเนี่ยออกประมาณ 20 กว่าหน่อนะครับเนาะ ถ้าถืกฝนดีเนาะ จังซี่นะครับ เฮาก็ต้องสับออกนะครับ สับไปแจกครับผม ถ้าบ่มีไผซื้อเนาะ แต่ว่าผมบ่ขายแบบโลละ 20 บาทเนาะ ผมเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ดีกว่า กับเอาไว้แจกพี่แจกน้องดีกว่านะครับเนาะ หน้าฝนนะครับ ขายหน่อไม้นะครับ มันจะราคาถูกเนาะ เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์นะครับเนาะ ไว้แต่ตอนกิ่งนะครับเนาะ ไว้แต่ขยายพันธุ์นะครับ ขายกิ่งตอนนะครับเนาะ มันเพิ่มมูลค่าได้หลายกว่าเนาะ กว่าจะไปขายหน่อไม้โลละ 20 บาทนะครับเนาะ เพราะว่าหน้านี้นะครับเนาะ ผลผลิตนะครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ด บ่ว่าจะเป็นของป่าอย่างอื่นนะครับเนาะ มันออกหลายเนาะ เฮากะจัดสรรนะครับเนาะ จัดสรรสิ่งที่เฮามีนะครับเนาะ ให้มันถืกยามนะครับเนาะ แล้วมันจะมีมูลค่าเนาะ จั่งหน่อไม้ซางหม่นนะครับ กอที่ผมมีนะครับเนาะ มันจะออกหลายกับปานใดก็ซ่ามเนาะ ผมจ่งไว้นะครับ เป็นกิ่งตอนนะครับ จ่งไว้เป็นเฮ็ดกิ่งตอนเนาะ เดี๋ยวนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาชักยอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งว่าชักยอดเฮ็ดกิ่งตอนนะครับ สำหรับไผ่ซางหม่นนะครับ เฮ็ดแบบใดเนาะ สำหรับมื้อนี้กับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ ก็สิไปหาสับหน่อไม้ต่อนะครับเนาะ ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ